เนี่ยครับเพื่อนๆ ลำนะครับเนี่ยลำ เนี่ยอยู่ไหม อยู่ครับ ตัวใหญ่ด้วยนะ เนี่ยครับ เนี่ยมันกินลำไง ผมเมื่อวานหลุด เมื่อวานมันหลุดครับเมื่อวาน ยังไม่เห็นตัวมันเมื่อวาน เดี๋ยวเป็นตัวเล็ก เฮ้ยปลาแปลกๆครับมัน ปลาอะไรครับเนี่ย ผมกำลังดูว่ามันจะยกได้ไหม เจอตัวแล้ว ทิ้งว่ากัน ใช่ครับ หลุดไปแล้วไม่หลุด นี่ เฮ้ย ไอตัวนี้แหละ เมื่อวานนะครับ ที่มันหลุดอ่ะ มันกินลำ เนี่ยครับ ผมก็เลยสงสัยว่าปลาอะไรมันกินลำไง โอ้ไซส์ใหญ่ครับ